เวลาภาวนาต้องต้องมีเมตตา เราจะมีการสวด แผ่เมตตาไว้ก่อน เพราะจะนึกถึงว่าเราต้องการความสุขที่ไม่กลับกลอก ต้องการความสุขที่แท้จริง ทีนี้ถ้าเราต้องการความสุขที่แท้จริงนั้นเราจะทำสิ่งที่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไม่ได้ มันถ้าหากว่าทำให้เขาเสียหายเขาจะทนดูได้ยังไง ก็จะต้องทำลายของเรา เพราะฉะนั้นต้องทำเมตตาของเราทั่วถึงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั่วโลกธาตุมีความสุข แล้วเราเองก็ต้องรับผิดชอบด้วย ในการแผ่เมตตากับการอุทิศส่วนบุญกุศลมันเพกกันอยู่ตอนนี้ อุทิศส่วนบุญกุศล เรานึกถึงเขาขอขอให้เขาอนุโมทนาอนุโมทนาหน้าหน้าที่ของเขา ที่จะอนุโมทนาความดีของเรา พอเราแผ่ส่วนบุญกุศลนั้นเราหมดหมดหน้าที่ แต่ถ้าหากว่าเราแผ่เมตตา เราก็ต้องรับผิดชอบด้วยเราจะพยายามหาความสุขในทางที่ไม่ทำให้ใครๆเดือดร้อน หาความสุขในทางที่รับผิดชอบ ถ้าคิดอย่างนี้ได้ เรียกว่าเมตตาตัวเองจริงๆและเมตตาผู้อื่นพร้อมนั้นมาไปในตัว ก็เรานึกถึงว่าความสุขมาจากไหนมันไม่ได้ลอยมา ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราหวังอย่างเดียว ต้องสร้างเหตุให้ดี ก็กายกรรมวาจีกรรมมโนกรรมที่เป็นกุศล ที่เรานึกถึงคนอื่นเขาก็เช่นเดียวกันเขาจะมีความสุขไม่ใช่เพราะว่าเราแผ่เมตตาให้เขา แต่ว่านึกถึงว่าเขาจะมีความสุขที่แท้จริงนั้นเพราะกายกรรมวาจีกรรมมโนกรรมที่ดี สิ่งอันใดที่พอจะช่วยเหลือเขาในทางนี้เราก็ยินดีช่วยเหลือ เราจะมาแนะนำให้เขาทำอะไรผิดศีลหรือทำอะไรผิดเป็นไปเพื่อความราคะโทสะโมหะ ต้องละเว้นทันทีเลย เพราะนั้นมันทำลายเขา เราพยายามสร้างให้เขาเป็นคนดีขึ้นมาถ้าเราทำได้ อย่างน้อยเราไม่ได้เบียดเบียนเขา นี่ถ้าทำอย่างนี้ได้ เราก็ปลอดภัยปลอดภัยยังไงก็ปลอดภัยจากกรรมที่ไม่ดี ปลอดภัยจากกิเลสของเรา เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราควรจะแผ่ทุกวันทุกวันทุกวัน เพราะมันดีทั่ว อย่างที่หลวงปู่มั่นเคยพูดไว้ ดีไหนไม่มีโทษนั่นแหละดีแท้ เมตตานี้ไม่มีโทษ เราเองก็พยายามทำตัวของเราเป็นคนไม่มีโทษ เราจะได้เป็นคนดีแท้